เริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกล่องสุ่มของ mymintnara นะครับ อีกรอบหนึ่ง หลังจากครั้งที่แล้วได้ไปสองกล่องนะครับ ซื้อทั้งหมดสิบกล่อง เมื่อ สองสาม วันที่แล้วได้มาแล้วสองกล่อง วันนี้ได้มาอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กล่อง ทั้งหมดห้ากล่องนะครับ แต่ว่ามีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือขนส่งมาเนี่ย อันนี้คือผมยังไม่ได้แกะนะครับ ให้ดูเลย แต่ว่ามีการแกะกล่องเพื่อส่องดูของข้างในนะครับ ดูเทปใสนะครับที่ติดมาคือลักษณะคือมีการแกะมาแล้วนะครับ ตามขอบเนี่ยครับ กล่องเบี้ยวมาก อันนี้กล่องหนึ่งนะครับ อีกกล่องหนึ่งคือกล่องเล็กกล่องนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าแกะมาหรือยัง แต่ว่าลักษณะดูคล้ายๆเหมือนจะแกะส่องมาแล้วนะครับ เนี่ย เป็นแบบนี้ ยับยุยี่นิดนึงนะครับ ส่วนอีกสามกล่องสภาพปกตินะครับ ทั้งหมดวันนี้เราจะมาแกะกันห้ากล่อง ดูนะครับว่าจะได้อะไรบ้าง อันนี้คือกล่องสุ่มรหัสคอคอนะครับ เดี๋ยวแกะกล่องที่มีปัญหาก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าตัวสินค้าข้างในมัน มันเสียหายหรือว่าอะไรยังไง จริงๆเขาน่าจะมีการลงระบบก่อนนะครับว่ากล่องนี้ส่งอะไรมาบ้าง เดี๋ยวลองเปิดกล่องนี้ก่อนเลย อ่ะ มาดูกันนะครับ แต่อันนี้คือมันมีการแกะมาแล้วไม่แน่ใจว่าของจะโดนซีลไปหรือเปล่า
สองนาทีแล้วครับ
โอเค ยาวได้ครับ อันนี้ไม่อยากบอกเลยว่ามันขนส่งของยี่ห้ออะไร
ซูมใช่ไหม
กล่องนี้นะครับ ไม่มีอะไร มีแค่นี้ มีแค่นี้ครับ ก็เป็นเซรั่มบำรุงผิวสูตรเข้มข้น
มีแต่อันเก่า
อ่ะ กล่องที่หนึ่งผ่านไป กล่องที่สองที่เหมือนจะมีปัญหา ก็ลองดู ทั้งหมดนี้เป็นชื่อผมคนเดียวนะครับ จะได้อะไรไหม พิเศษไหมอันที่หนึ่ง อันที่สอง
เอออันเก่า
ก็เป็น My Hair นะครับ เหมือนเดิม ไม่มีอะไร โอเคกล่องนี้ไม่มีอะไร
เก่าอันเก่า
อันนี้คือกล่องละร้อยนะครับ กล่องละหนึ่งร้อยบาท กล่องที่สาม กล่องที่สาม กล่องที่สามดูสิ มีอะไรไหม โบรชัวร์เช่นเดิม เซรั่ม
อันเก่า
อ่า hair mask เหมือนเดิมนะครับ
ใช่แต่อันเก่ามาขาย
สินค้าแบบเดิมเลยเนาะ
เอาของเก่ามาให้
กล่องที่สี่
อันเดียวกัน
อันนี้ก็น่าจะตัวเดียวกัน
อันเดียวกัน
อ่ะ ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็น ตัวนี้ Collagen Scrub Body สครับผิว
เขา
สครับผิว
เขาขายเขาขายของ
เป็น Collagen Scrub แล้วก็มีวิตามินซี อีกสามซอง
ของละร้อย
อ่ะ มาดูกล่องสุดท้ายกันของวันนี้นะครับ ดูซิว่าเป็นอะไร น่าจะเหมือนกล่องเมื่อกี้
อันเดียวกัน สิบสี่เหมือนกัน
อันนี้สี่ซอง
อืม
ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ รอบนี้ได้มาห้ากล่องไม่มีอะไรพิเศษ โอเค รีวิวจบไปสำหรับห้ากล่องนี้ แต่ว่าขอ complain นิดนึงนะครับของเพจ mymintnara เรื่องของการรับของรางวัล เพราะว่ารู้สึกว่ามันยุ่งยากมาก ผมติดต่อไปที่แอดมินของของเพจนะครับ แจ้งผมมาหกขั้นตอน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออ่าน แจ้งผมมาหกขั้นตอนเรื่องของ เรื่องของการขอรับ เพราะว่าครั้งที่แล้วได้ ผมได้เงินรางวัลนะครับ หนึ่งพัน บาท ผมก็เลยติดต่อไปว่า เอ้ย มันจะต้องมีขั้นตอนหรือว่าต้องบอกรายละเอียดอะไรบ้างสำหรับการรับเงิน หนึ่งพัน บาท แต่ว่าสิ่งที่แอดมินบอกผมมานะครับ ก็คือ ถ้าเกิดจะรับเงิน หนึ่งพัน บาท หนึ่ง ต้องโพสต์รีวิวบนเพจ mymint แล้วแท็ก เอ้ยต้องต้องโพสต์ลงบนเพจของ โพสต์ลงบน Facebook ของผม แล้วก็แท็กไปที่เพจ mymintnara ครับ อันที่หนึ่ง อันที่สอง ต้องรีวิวใต้โพสต์กล่องสุ่มที่ซื้อ อันที่สามต้องถ่ายรูปบัตรประชาชน แล้วก็ถ่ายรูปคูปอง ที่เราได้รับนะครับ อันที่สี่ต้องให้ชื่อที่อยู่ ซึ่งจริงๆแล้ว ให้เราก็ให้ชื่อที่อยู่เบอร์โทรไปแล้วตอนที่เราสั่งของถูกไหมครับ แต่ผมจะต้องส่งให้เขาอีก ก็เลยรู้สึกมันยุ่งยากนะครับ อันที่ห้าต้องส่งสลิปโอนเงินไปให้อีก ซึ่ง ตอนซื้อในระบบเราก็ส่งสลิปไปให้แล้วยังจะต้องส่งอีก อันที่หก ให้เลขบัญชีธนาคาร อันนี้โอเค เราต้องให้อยู่แล้ว แต่ว่าทั้งหมดหกขั้นตอนกับเงิน หนึ่งพัน บาท มันเยอะไปไหมครับ อันนี้ก็ฝาก ไมมินด้วยนะครับว่าจะทำยังไงให้มันได้รับเงินง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้คือเหมือนกับว่า โอ้โห ต้องรีวิว ต้องโพสต์ ต้องแท็ก ต้องส่งข้อมูลหลายอย่าง ซึ่งเราเคยส่งไปแล้ว ส่งไปอีก แล้วแอดมินแจ้งว่า ข้อมูลนั้นในระบบก็ส่วนระบบ ส่วนอันนี้ ต้องแจ้งแอดมิน ซึ่งมันดูวุ่นวาย มันดูไม่ไม่ลิงก์กัน มันดูขัดแย้งกันนะครับ ก็ฝากไมมินด้วยนะครับ ประมาณนี้ ไม่อยาก ยังคือยังติดตามอยู่ แล้วก็ยังยังอยากสนับสนุนสินค้าของ mymintnara อยู่นะครับ ฝาก mymintnara อีกทีให้ให้ดูเรื่องนี้ให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับที่ติดตาม ขอบคุณครับ